สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราก็ยังอยู่ตลาดนัดกรีนมอนะคะทุกคนก็มาต่อเป็น อีก EP นะคะทุกคนนะคะอยู่ที่ตลาดนัดกรีนมอนะคะ ก็ตลาดนัดกรีนมอทุกๆวันอาทิตย์นะคะ มอราชมงคลหรือว่าอยู่หน้า วัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะก็วันเดี๋ยวเราจะพาไปชมตลาดด้านในกันค่ะว่าอาหารฝั่งด้านในเป็นยังไงกันบ้างนะคะทุกคน ไปเลยค่ะ ตลาดมีสองฝั่งเมื่อเช้าเราถ่ายแล้วฝั่งทิศเหนือนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะคะ ด้านในกันนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะให้อาหารน้องขวัญพี่ฟ้าใสได้นะคะ อยู่ตรงด้านหน้านี้นะคะทุกคน ค่ะ FC เราเข้ามาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เขามีอะไรบ้างมีปลาธรรมชาตินะคะปลาขาวถุงละ40นะคะทุกคน แมงชอนถั่วเขียวนะคะ ข้าวนะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ เข้ามาตรงนี้จะมีผ้าไหมอยู่ด้านหน้านะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ทำผ้าไหมเดี๋ยวเราไปดูอาหารการกินแถวนี้ก่อนนะ ฝั่งนี้ยังไม่เคยได้ถ่ายให้ชมเลยนะ ฝั่งนี้เขามี ไม้สวนนะคะ ไม้สวนไม้มงคลไม้ประดับขายด้วยนะทุกคน อยู่ตรงฝั่งนี้นะคะ ตลาดฝั่งนี้นะคะ ถั่วลิสง กิโล50 บาทนะ พาเราเดินเข้าข้างในนะคะเดี๋ยวดูอันนี้ก่อน อ๋อ อันนี้จะเป็น เลมอนค่ะทุกคนนี่ เลมอนกับเสาวรสนะคะ น่ารักมากทุกคน เนี่ย นะคะ เสาวรสแล้วก็เลมอนนะคะทุกคนนะ เดี๋ยวนะคะทุกคน อันนี้เข้ามาปั่นหรือว่ายังไงคะลูก ทำน้ำเอามาชงใช่ไหมคะ นะคะทุกคนเนาะ ไม่ได้เอามาขายเป็นโลเอามาชง
แต่ว่าถ้าขอซื้อ
อ๋อขอซื้อก็ได้ ลูก20 บาทนะคะอ๋ออันนี้เหรอคะ อันนี้น้ำผึ้งเสาวรสแล้วก็อันนี้ น้ำผึ้งเลมอนนะคะ แล้วก็น้องเขามีเนี่ยอาหาร อะวาคาโดนะคะรสโยเกิร์ตนะคะมีน้ำอะวาคาโดมะหวานนะคะ เนี่ยมีอยู่ตรงจุดนี้นะหอมมากเลยหอมเลมอนนะทุกคน
จะมีเสาวรสด้วยนะคะ
ค่ะ นี่มีเสาวรสด้วย สุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายอาหารก่อนเดี๋ยวค่อยมาจัดผ้าไหมนะทุกคนขนมขบเคี้ยวนมเนยมีนะคะทุกคน เดี๋ยวไปฝั่งนี้ก่อนนะคะ FC เขามีมันอะไรเนาะนี่เนาะ
มันเทียนค่ะ
มันเทียนมีหน้านี้แล้วเหรอคะ
จ้าหน้านี้แหละค่ะ
ถุงละกิโล120 มันเทียนค่ะเพื่อน
โลครึ่งค่ะ120
โลครึ่ง120เหรอคะอ๋อเหรอคะ ค่ะมีมันเทียนด้วยนะทุกคน เรื่องของมัน
เรื่องของมัน
<laughs> ฉันคือเธอ
ซอยซื้อแน่ว่ะ
สวัสดีค่ะว้าย ซื้อมาจังไดมาจังไดนี่อันหน่วยยังนี่เธอ
อ๋อมาขาย10 บาท10 บาทบักเขือเทศ
แม่งยังนี่ บังเขือเทศโอ้ยฉันนึกว่าบางย่าง
จ้า โอ้ยเขาบอกแกเลยเนาะ
เอามาขายอยู่นี่ละบ่
ขายแต่วันอาทิตย์
ขายแต่วันอาทิตย์เอาครับทำไมเพิ่งเห็นเธอ
ยิ่งแต่สาวขึ้นซุมือเนาะ
โอ้ยเขาคนโสดเนาะเย่
ก็เป็นสาวด้วยเนาะก็สูตรแหม
โอเค
ไหลด้วยไหลให้เขามาซื้อของด้วย ของแน่นี่เด้อของ
เพิ่งเห็นกันนะนี่เพิ่งเห็นกันนะนี่
บ้านนอก
โอเค อ่ะเดี๋ยวเขาเดินต่อเด้อ
จ้าจ้า
แต่ขายให้หมดก่อน
<laughs> อันนี้มีอะไรบ้างเมี่ยง
อาจ้า
ชุดละ 70นะ นะคะทุกคน
ข้าวเหนียวมะม่วง
มีข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวหมาก
ข้าวหมากนะคะ นะคะ
มดแดงก็มีค่ะผักโขมก็มี
มดแดง
เจ้าจะเอาอะไรก็เอา
เขียนมดแดงแล้วรูปทองเลยนะทุกคน นี่ค่ะโอเค ไป เราไปต่อข้างในกันนะคะ
วันนี้แน่นอนมาก
นะคะทุกคน
มีแหนมมาดูก่อน
3 ห่อ 100เอาละทุกคน มาสายเก็บงานกันหมดแล้วนะทุกคน เรามารอบ10 โมงก็ตลาดเริ่มวายแล้วนะทุกคนเนาะ นี่นะ เดี๋ยวเก็บให้ชมสักนิดนึงบรรยากาศตลาดกรีนมอฝั่งนู้นเดินเข้ามาอันนี้ก็จะเป็นขนมไทย นะคะเมื่อเช้ามารอบหนึ่งแล้วนะ เรามาต่อเป็น EP ที่2นะทุกคนในตลาดนะ โอเคนะคะทุกคน ไป ปลาที่นินหอมนะคะมาเดี๋ยวเรามาร้านปลานินหอมสักนิดหน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปลานิลหอมจ้า
วันนี้ก็มา รอบสอง
อ๋อรอบสอง
ไปตัดงานอันนี้ก็จะเป็นร้านปลานินหอมนะคะ ทานอาทิตย์ละ1 ครั้งนะทุกคนนี่
นี่
ปลานินหอม
เดี๋ยวให้ดูตัวไซส์จ้ะ วันนี้นะจ๊ะ
ใส่ อ่ะ
นี่จ้ะ
โอ้โห อันนี้ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้180
180 บาทโธ
180ถ้าทั่วไปเขาขาย200กว่าบาท
่ตัวใหญ่ นี่ค่ะ
แต่เราดูในทอดครับกำลังทอดครับผมเชิญเลยครับ
มาเดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ
สวยๆครับผม
ปลานิลหอมนะคะทุกคน
ครับปลานิลหอมครับ
ทานกับ ขมิ้นขาวนะคะ
ใช่ครับขมิ้นขาวครับหรือข้าวร้อนๆหมดหม้อแน่นอนครับผม
นี่นะคะ ร้อนๆหมดหม้อแน่นอนค่ะ
ครับเป็นปลานิลหอมมีเจ้าเดียวเลยครับจาก โคราชครับผมเป็นปลานิลสูตรจากโคราชครับปลานิลหอมครับ
สูตรโคราชแต่คนขายอยู่สุรินทร์ค่ะ
ใช่คนขายมาอยู่สุรินทร์ครับแต่คนโคราชครับคนโคราชจ้ะ
คนโคราชจ้า
จ้ะโคราชกันเองไม่ต้องเกรงใจกันจ้ะยืมเงินสัก30,000เลยเด้อ
นะคะ <laughs> เขาละเขาละ ไม่พูดเรื่องเงินได้ไหม
จ้า
ไม่มีอ่ะ <laughs> เออนะคะ
ไม่มีนะคะ จ้าแล้วก็มีมะม่วงพันธุ์ขายตึกอ่ะพันธุ์ฉะเชิงเทรา
อ๋อ อย่างนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราให้ดูปลานิลหอมนะคะ ทุกคนก็มาได้นะคะ ทุกวันอาทิตย์อยู่ตรงมุมนี้เริ่มขายแล้วใช่ไหม
ได้ครับทุกวันอาทิตย์ จ้า
เริ่มขายแล้วนะทุกคน
จ้า
หน้าตาแบบนี้ แล้วก็วันธรรมดาน้องเขาจะขายอยู่ถนนคนเดินขายน้ำพริกนะคะ
คนเดินขายน้ำพริกจ้ะ
ขายน้ำพริกนะคะ วันอาทิตย์แวะมาขาย ปลานิลหอมให้ทานนะคะ
ปลานิลหอมจ้ะ มีเจ้าเดียวเลยจ้ะ
คุณจะทานปลานิลหอมได้ อาทิตย์ละครั้งเท่านั้นเองนะคะทุกคน
อาทิตย์ละครั้งที่ถนนคนเดินเชิญครับเชิญเลยครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูตอนทอดนะคะ ทอดนี้ทอดไฟอ่อนๆเหรือคะ
ตอนแรกต้องไฟแรงครับ
ไฟแรงใช่ไหม
ถ้าไฟอ่อนมันจะเละครับ
อ๋อเหรอคะ
ต้องไฟแรงเอาลงไฟแรงๆเลยครับ
ก็เวลาเราทอดปลาสมมุติปลาส้มปลาอย่างนี้เราจะทอดไฟแรงใช่ไหมทีแรก
ใช่ทอดไฟแรงครับเพื่อให้หนังมันหดรัดตัวมันจะได้ไม่เละ
แล้วค่อยๆรี อ๋อเหรอคะ
ถ้าบางคนเข้าใจว่าต้องไฟอ่อนมันไม่ใช่ครับถ้าไฟอ่อนเนี่ยลงไปมันจะเละครับ
จำไว้นะคะทุกคน
ครับต้องไฟแรงครับไฟแรงแล้วเราค่อยลดไฟลง
ไฟแรง แล้วค่อยลดลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
เนี่ยเราผมเวลาเนี่ยผมพลิกเห็นไหมครับ
อ๋อนะคะอันนี้นะคะ
เห็นไหมครับ เนี่ยพลิกแล้วมันก็จะสวยครับ
ทอด มันก็จะสวยเขามีเคล็ดต้องมีเคล็ดด้วยนะทุกคน
เนี่ย เห็นครับ ใช่ครับ
ทอดไฟแรงไปเลย
บางคนทอดไม่เป็นก็เละหมดนะครับ
เละค่ะเละค่ะ
เละหมดเพราะมันเป็นปลาหมักครับมันจะเละถ้าคนทอดไม่เป็นเละเลย
เราปลาหมักข้าวคั่วใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับข้าวคั่วแต่ไม่ใช่ปลาร้าไม่ใช่ปลาส้มจ้ะเป็นปลานิลหอมจ้ะถูกต้อง
คุณใช้เวลาทำกี่วันคะที่จะได้
อาทิตย์ครับหมักอาทิตย์ละครั้งครับ
อาทิตย์ละครั้ง
ประมาณ 7 วันครับ
7 วันถึงจะได้ขายใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าต้องเอาเลือดมันออกให้ได้ครับ ถ้าไม่เอาเลือดออกมันจะเน่า
อ๋อ เหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อมีสูตรใช่ไหมคะ
ปลามันจะเน่า ใช่ใช่
เอ๊ะทำยังไงเนาะ
มันมีวิธีครับแต่เราบอกไม่ได้เนาะมันเป็นใช่มันเป็นสูตรครับ
เอาเลือดออกมันมีวิธีบอกไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็น สูตรใครสูตรมันนะคะทุกคนนะเก็บไว้นะกัน
ใช่ครับ จ้า จ้าสูตรปู่ย่าตายายกักโคราชจ้ะ
ต้องเอาเลือดมันออกบอกแค่นี้
จ้าต้องเอาเลือดปลาออกก่อนจ้ะ
ไปศึกษาเอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาเลือดปลาออกนะคะ
จ้าจ้าศึกษาเอาเด้อ จ้าต้องเอาเลือดปลาออกจ้าเหมือน
ถ้ามัน
ถ้าแมวออกก็เหมือนคนรถล้มเลือดช้ำใน
อ๋อเหรอคะ
เลือดช้ำในน่ะ จ้า
โอเค
จ้าขอบคุณมาก
นี่ก็คือหน้าตาสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนที่เขาหมักนะคะทุกคน
จ้า นี่จ้ะ นี่จ้ะ
เอาซื้อนะคะ
กำลังสวยๆจ้ะ
นี่สวยมากเลย
นี่จ้ะสวยๆเลยจ้ะ
นะคะ เราจะมาจบที่คลิปปลานิลหอมนี้นะคะทุกคน
จ้า
แวะมาเพราะว่ายังไม่ได้รีวิวน้องนานแล้วนะ
จ้า
เกือบหมดแล้วแหละแต่ไม่เป็นไรใช่ไหมเราเกือบมาไม่ทันนะ
จ้าเนี่ยวันละ120 140ตัวเหลือแค่นี้ละจ้ะ
อ๋อนะคะทุกคนนะคะ
จ้า เนี่ยเหลือแค่นี้ละจ้ะ
แล้วก็มีวันนี้มีปลาตะเพียนมาด้วย
มีปลาตะเพียนแดดเดียวด้วยจ้ะวันนี้มีตะเพียนแดดเดียวด้วยจ้ะ
ปลาตะเพียนแดดเดียว อันนี้มีอะไร
จ้ะอันนี้ก็ปลานิลหอมเหมือนกันจ้ะแต่เป็นไซส์เล็กจ้ะ
ปลานิลหอมแต่ว่าไซส์เล็กนะคะ อันนี้ไซส์ใหญ่
จ้ะ จ้ะ
มี2ไซส์นะทุกคน นี่โอเคนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พามารีวิว
จ้า
ปลานิลหอมนะคะ ทุกคนปลานิลหอม
จ้าอันนี้จ้าใหญ่ๆเลยจ้าดูจ้า
นะคะตลาดกรีนมอนะคะอ้วนๆเลยนะคะทุกคน
อ้วนๆจ้าดูสิจ้าไซส์ใบโพจ้าทรงใบโพ
ไซส์ใบโพทรงใบโพ
จ้าปลานิลทรงใบโพ
อันนี้ปลากระชังหรือเปล่า
นี่ปลาบ่อครับถ้าปลากระชังจะสีดำครับ
ปลาโบ อ๋อเหรอคะอ๋อปลาโบ
เราต้องใช้ปลาบ่อถ้าสีดำเอามาทอดแล้วขายไม่ออกเลยครับ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ
ปลาบ่อนี่มันจะขาวใช่ไหมคะ
ใช่เพราะมันเป็นดินเป็นดินโคลนเป็นดิน
อ๋อ อ๋อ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 
แต่ถ้าปลากระชังน้ำจะใสแล้วปลาดำ
อ๋อก็ปลาดำใช่ไหมคะอ๋อล่ะนี่น่าล่ะถึงว่าทำไมปลาตรงนี้มัน
ใช่ครับ ปลาบางที่ดำ
ใช่บางที่มันจะขาว
ใช่ไหม ใช่
นะคะ
ใช่ บางที่ไปตลาดเห็นดำปีหลีเลยใช่ไหมครับ
นะคะทุกคน เนี่ยนะคะก็เป็นสูตรนะคะ ใช้ปลาบ่อ
ใช่ครับต้องเลือกนะ
ใช้หมักปลาบ่อ
ใช่ครับใช้ปลาบ่อ
แล้วก็ ใช้เวลา
7 วัน
1 อาทิตย์7วันนะคะถึงจะได้ทานนะคะอาทิตย์หนึ่งนะคะ
อาทิตย์หนึ่งแหละครับได้มาขายพอดี
ได้มาขายพอดีนะคะ
ครับผม
ก็มาแวะได้ที่ตลาดนัดกรีนมอนะคะทุกวันอาทิตย์นะคะทุกคน
ถ้าเราหมักเกินนั้นมันก็จะหอมเหมือนปลาอินทรีมันก็จะหอมเนื้อซุย
ค่ะ
ครับผม
โอเคนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็มาแนะนำปลานิลหอมในวันนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกัน
ขอบคุณมากครับ
หวังว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในเมนูปลานิลหอมในวันนี้นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะ
ขึ้นแล้วจ้ะ เดี๋ยวขึ้น
ขอบคุณร้านปลานิลหอมด้วยนะคะ ที่
จ้า
อนุญาตให้รีวิวในวันนี้นะคะนี่เนาะบรรยากาศนะคะ
จ้านี่จ้าจะขึ้นแล้วจ้ะ สวยๆจ้ะ
สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ
ครับผม
โชคดีนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะผม
ครับสวัสดีครับ ครับขอบคุณครับ